Porsche และ Lamborghini ขายรถ SUV ได้มากกว่ารถสปอร์ต ยอดขายจะไปไม่รอกันเลยเหรอ รู้หรือไม่ครับว่า Porsche และ Lamborghini มียอดขายรถ SUV มากกว่ารถสปอร์ตนะครับ ในขณะเดียวกัน Ferrari เองก็กำลังจะขายรถ SUV ด้วยเช่นกัน แล้วทำไมแบรนด์รถสปอร์ตถึงหันมาผลิตรถ SUV มากขึ้น เรื่องนี้มีความน่าสนใจอย่างไร Brand Brief จะเล่าให้ฟังครับ ตอนนี้นะครับ Brandcase มีช่อง YouTube แล้วนะครับ ยังไงก็ฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับ แม้ว่าบริษัทรถสปอร์ตนะครับจะมีกำไรมากกว่าบริษัทรถยนต์รายอื่นๆนะแต่ข้อจำกัดของบริษัทรถสปอร์ตก็คือมีกลุ่มลูกค้าที่เฉพาะมากๆเลยนะครับหรือภาษาทางการตลาดเขาเรียกว่า niche market นั่นเองนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของกลุ่มคนที่ชื่นชอบเรื่องเกี่ยวกับแบรนด์รถสปอร์ตนะโดยมากก็จะเป็นผู้ชายนะครับที่ชอบความเร็วนะแล้วก็ชอบการดีไซน์นะครับพูดถึงรถสปอร์ตแล้วนะก็จะมีข้อจำกัดเหมือนกันนะครับเพราะว่า 1 คันเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีแค่ประมาณสัก 2 ที่นั่งนะครับแล้วก็เรื่องของพื้นที่การใช้สอยอื่นๆก็น้อยลงอีกด้วยนะซึ่งตรงข้ามกับรถ SUV นะครับที่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะออกแบบในช่วงแรกเนี่ยเขาออกแบบสำหรับออฟโรดนะเอาไว้ลุยๆนะครับแล้วก็ต่อมาก็มีการพัฒนาสำหรับการเป็นรถบ้านนะใช้สำหรับครอบครัวมากยิ่งขึ้นนะซึ่งตรงข้ามกับรถสปอร์ตเลยนะครับเพราะว่าโดยเฉพาะที่นั่งเนี่ยโหมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับตั้งแต่ 5-7 ที่นั่งรวมถึงเรื่องของการเก็บพื้นที่ใช้สอยก็เยอะอีกนะครับดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นความแตกต่างกันสุดขั้วเลยนะครับระหว่างแบรนด์รถสปอร์ตกับ SUV นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับกลุ่มเป้าหมายของแบรนด์ SUV ต่างๆนะครับเขาก็มีตั้งแต่ผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับฐานลูกค้าของรถ SUV เนี่ยมีมากกว่าแบรนด์รถสปอร์ตนะครับซึ่งถามว่ามากน้อยแค่ไหนเนี่ยเดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับในปี 2011 นะครับ SUV เนี่ยมีส่วนแบ่งทางการตลาดมากถึง 18.6% นะครับและในปี 2016 นะครับมีส่วนแบ่งทางการตลาดมากถึง 31.6% นะครับเรียกได้ว่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งในปี 2021 นะครับมีส่วนแบ่งทางการตลาดมากถึง 45.9% กันเลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าเติบโตกันอย่างต่อเนื่องทุกๆ ปีเลยนะครับด้วยเหตุนี้เองนะครับเจ้าของแบรนด์รถสปอร์ตต่างๆเริ่มมองเห็นโอกาสของตลาดรถ SUV นะครับก็เริ่มมีการเข้ามาทำการตลาดเพื่อแย่งชิงส่วนแบ่งนะครับโดยแบรนด์แรกนะครับที่เข้ามาแย่งชิงส่วนแบ่งก็คือ Porsche นั่นเองนะครับเขามีการออกแบบโมเดลอย่าง Cayenne นะครับในช่วงปี 2002 เนอะเพื่อเข้ามาแย่งชิงส่วนแบ่งการตลาดเข้าไปนะครับพอฝั่ง Porsche ทำแล้วเนี่ยก็มีเสียง feedback ออกมาเป็น 2 ฝั่งนะครับคือฝั่งที่เห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยนะครับกลุ่มคนที่เห็นด้วยก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่แปลกตาดีนะครับสำหรับแบรนด์รถสปอร์ตเนี่ยออกมาทำ SUV นะครับอย่างน้อยก็จะได้มีพื้นที่ใช้สอยเยอะขึ้นในขณะที่กลุ่มไม่เห็นด้วยก็มองว่าแม่รู้สึกว่าการมาทำ SUV เนี่ยเป็นการทำให้เสียแบรนด์หรือเปล่านะครับแต่สุดท้ายแล้วนะครับการปรับเปลี่ยนของ Porsche เนี่ยด้วยการออกโมเดลรถแบบ SUV มาก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับโดยเฉพาะในช่วงของปี 2021 นะครับเขาขายได้มากถึง 300,000 กว่าคันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มากกว่าครึ่งเนื้อก็ถือว่าเป็นสัดส่วนของรถ SUV นะครับโดยเฉพาะฝั่งโมเดลของ Macan นะครับ 29% แล้วก็ Cayenne นะครับ 8% นะครับมาในฝั่งของอีกแบรนด์หนึ่งนะครับนั่นก็คือ Lamborghini นะครับเขาก็มีการขยายตลาดไปแย่งชิงสัดส่วนของรถ SUV เหมือนกันนะครับโดยจริงๆแล้ว Lamborghini เนี่ยเริ่มมีการที่จะออกโมเดลมาตั้งแต่ปี 2017 นะครับแต่ในช่วงนั้นเนี่ยก็ถือว่ายังไม่ได้บูมเท่าไหร่เนะออกมาก็ขายได้ไม่กี่ร้อยคันเท่านั้นนะครับแต่แล้วนะครับช่วงสิ้นปี 2021 เนี่ย Lamborghini ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในเรื่องของยอดขายของรถ SUV นะครับโดยสามารถขายได้มากถึง 5,000 กว่าคันเลยนะครับถ้าเทียบเป็นสัดส่วนเนี่ยก็เรียกได้ว่า 60% เลยทีเดียวนะครับจากยอดขายรวมทั้งหมด 8,400 คันครับพูดถึง Porsche กับ Lamborghini ไปแล้วนะครับอีกแบรนด์หนึ่งที่เราไม่พูดไม่ได้นะก็คือแบรนด์รถ Ferrari นั่นเองนะครับซึ่งถือว่าเป็นเจ้าใหญ่อีกเจ้าหนึ่งแห่งวงการตลาดรถสปอร์ตนั่นเองนะครับซึ่ง Ferrari เนี่ยก็ในช่วงแรกนะครับก็มีการออกมาปฏิเสธนะว่าเราจะไม่มีการผลิตโมเดลรถแบบ SUV เป็นอันขาดเลยนะครับถึงขั้นอดีต CEO ของ Ferrari อย่างคุณเซจิโอออกมาว่าถ้าคุณจะผลิตรถยนต์ SUV คุณต้องเอาปืนมายิงผมซะก่อนนะครับแต่สุดท้ายแล้วนะครับ Ferrari ก็มีการกลับลำครับได้มีการผลิตนะครับโมเดลรถ SUV ขึ้นนะครับในปี 2023 ก็ต้องจับตาดูนะครับว่าผลิตออกมาแล้วจะขายดีเป็นเทน้ำเทท่าแบบ Porsche หรือ Lamborghini หรือเปล่านะครับและนี่ก็คือเหตุผลนะครับว่าทำไมแล้วรถสปอร์ตถึงเริ่มหันมาผลิตรถ SUV มากขึ้นนะครับหลักๆที่สำคัญก็คือแบรนด์ต่างๆก็จะเป็นต้องฟังเสียงความต้องการของผู้บริโภคเป็นหลักนะครับว่าตอนนี้ผู้บริโภคเขาอยากจะได้รถแบบไหนเพื่อนำไปใช้งานอย่างไรกันด้วยนะครับเราจึงไม่แปลกใจครับว่าทำไมนะครับทุกวันนี้และในอนาคตแบรนด์รถสปอร์ตถึงหันมาผลิต SUV กันมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะฝั่งของ Porsche Lamborghini และ Ferrari นั่นเองครับ คนเป็นโรคชักกระตุก แอครถสปอร์ตความเร็วรถ10 ล้อ